สวัสดีครับ แนะนำการส่งงานเพศวิถีนะครับ รายการที่ สิบสอง เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตนะครับ ของสน.จิรดาสุภาพงศ์นะครับ เริ่มต้นให้มาที่เว็บไซต์นะครับ ระบบจันหนึ่ง ดอท เน็ต แล้วก็ไปที่ป้ายนี้นะครับ จันหนึ่งเพนะครับ แล้วก็คลิกไปปุ๊บก็จะมาเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกเข้าไปที่รายการส่งงานตรงนี้นะครับ เลือกเข้าไป โอเค ก็จะมีเ เพิ่ม ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มส่งเนื้อหาอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราคลิกปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ คลิก หลังจากนั้นเราก็สร้างชื่องานของเราข้างบนนี้นะครับ อย่างเช่น เพศวิถีทักษะชีวิต โรงเรียนนะอันนี้คือผมสมมุตินะฮะ สมมุติ นะครับ ครับ หลังจากที่เราสร้างชื่อเสร็จปุ๊บก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ บันทึกชื่อ คราวนี้ก็เข้าไปทำการ สร้างข้อมูลตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มแก้ไขนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เอาไฟล์นะฮะในระบบต้องการ เดี๋ยวนะฮะเขาชี้แนะว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือให้ส่งคลิปวิดีโอนะครับ ตรงนี้ สอง ก็คือแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับ สาม ก็คือ best practice นะฮะเป็นเอกสารนะครับตรงนี้ สี่ ก็อินโฟกราฟิก หรือวารสารโรงเรียนประชาสัมพันธ์ เพศวิถีศึกษาของโรงเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเอกสาร สาม อย่างที่ต้องแนบเข้ามานะฮะแต่อันดับแรกให้ไปเราไปทำกรณีนี้ก่อนฮะก็คือคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอเนี่ยนะครับอันนี้มันมี สอง ประเภทนะครับ ถ้าเป็น YouTube นะครับ ผมยกยกตัวอย่าง YouTube ก่อน อ่าก็ถ้าเป็น YouTube ก็เลือกเมนู YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราไปที่ลิงก์ YouTube เรามีข้อมูลที่เราเก็บไว้ใน YouTube แล้วเนี่ย ก็เราดับเบิลคลิก ยู อาร์ แอล ข้างบนนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกสองครั้งแล้วก็ Copy ครับ ก็จะได้อักขระครบทุกตัวมาใช้นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้คืออักขระที่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็มาที่ตัว ใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า YouTube นะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ไปแปะที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แสดงผลก่อนนะครับ กดแสดงผล ถ้าวิดีโอแสดงผลก็แสดงว่าถูกต้องนะครับ อันนี้อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องนะฮะ ให้อ่านคำแนะนำตรงนี้ด้วยนะฮะ บางคนเนี่ยใส่มาแล้วไม่แสดงผลนะครับ ก็ไม่ไม่ใส่ก็คือแบบ ดำมาเลยฮะ ก็คือขอให้อ่านนิดนึงนะครับ อ่านรายละเอียดนิดนึงไม่ยากหรอกครับเนี่ยนะครับ ให้คัดลอกอักขระทุกตัวอย่างนี้นะครับนะครับ ไม่ไม่ใช่ short ยู อาร์ แอล นะ อันนี้คืออักขระเต็มของเขาเลยใน YouTube นะครับ หลังจากที่เราแสดงผลแล้ว นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็บันทึกได้เลย บันทึกสื่อได้เลยนะครับอ่านี่ก็เป็นกรณีการนะครับ การใส่ YouTube นะครับอ่าส่วนกรณีที่ สอง คือการใส่วิดีโอใน Google Drive นะครับอ่านี่เราไปเลือกวิดีโอเลือกเป็น Google Drive นะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วคราวนี้เราก็ไปที่ไดรฟ์ของเรานะครับ ที่เราเก็บวิดีโอนั้นไว้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็เลือกที่ สาม ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัวอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เลือกคำว่าแชร์นะแชร์นะครับแชร์ก็ต้องมาดูก่อนว่าสถานะวิดีโอเปิดเป็นสาธารณะยังนะครับ ก็ต้องเป็นทุกคนที่มีลิงก์ตรงนี้นะครับโอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คัดลอกลิงก์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่ตัวส่งงานของเรานะครับ เมื่อกี้เราเลือก Google Drive แล้วใช่ไหมฮะให้เรามาเลือกปุ่มเอาข้อมูลไปใส่ตรง Google Drive นะครับตรงนี้ แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เรา Copy มาวางลงไปครับ แล้วก็กดแสดงผลเช่นเดียวกันครับ ถ้าลิงก์ถูกต้องนะครับวิดีโอจะแสดงผลนะครับ ก็กดบันทึกสื่อได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้ เนื่องจากว่าเรามีตัวแนบไฟล์เนี่ยนะครับ แค่แค่สองลิงก์นะฮะ แต่ว่าโจทย์เนี่ยโจทย์เขาต้องการให้แนบ สาม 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 งานใช่ไหมฮะหนึ่งแผนการสอง สอง base อันสุดท้ายคือ info ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือให้เรานำไฟล์ทั้งทั้งสามทั้งสามเนี่ยนะครับ ไปไว้รวมกันในโฟลเดอร์เดียวกันใน Google Drive นะครับ สร้างโฟลเดอร์ของเราขึ้นมาเลยครับว่าเป็นงานเพศวิถีนะครับ แล้วก็เอาไฟล์เข้าไปใส่ทีเดียวเลยนะครับสามไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาไปส่งใช่ไหมฮะ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะฮะ เวลาเราจะเอาทั้ง สาม ไฟล์นี้ไปเราก็คลิกตรงไอ้หัวข้างบนเนี่ยฮะ ตรงชื่อโฟลเดอร์อะไรของเราเนี่ยครับ เราก็คลิกตรงนั้นนะครับ แล้วให้เราเลือกแชร์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องเปิดสถานะให้มันเป็นสาธารณะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคัดลอก คัดลอกเสร็จปุ๊บก็เสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่แพลตฟอร์มของเรา แล้วก็เอามาแนบนะครับ เอาลิงก์มาแนบที่ช่องที่ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดบันทึกนะครับ โอเค อันนี้เป็น เป็นอ่าเป็นการนะครับ เป็นการส่งงานนะครับ เท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย อันนี้จะเหลืออีกข้อนึงก็คือการสร้างปกนะครับ ปกอ่าเราก็ไปคลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพตรงนี้นะครับ จากปุ่มเลือกรูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเอาไฟล์ภาพที่เราเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ ที่เป็นปกนะครับ อย่างเช่นผมใช้ ภาพภาพนี้นะครับภาพนี้ก็ได้ครับ เป็นปกใช่ไหมฮะผมก็กดบันทึกรูปภาพ ครับก็จะได้ปกที่สวยงามออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ เปิดสถานะก็คือเปิดสถานะการส่งงานตรงนี้ ให้เป็นสีเขียวนะครับ งานก็จะวิ่งมาที่ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผม refresh ให้ดู นะครับ ก็จะเป็นงานวิ่งมาแล้วตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อ คลิกเข้าไปดูเนี่ยนะครับ ก็จะมีเนื้อหาแสดงผลตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือลิงก์เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งไปที่ Google Drive ที่เก็บไฟล์ไว้ สาม ไฟล์นะครับนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอให้นะครับลองทำตามขั้นตอนนะครับ ก็จะเป็นการถูกต้องนะครับ แล้วมีข้อสงสัยใดก็ติดต่อ นะครับสน.จิรดานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ